สวัสดีครับโค้ชผมดนนะครับ
สวัสดีครับพี่ดน
ครับผมวันนี้ยังปิดลูกค้าไม่ได้เลยครับเพราะว่า
โอเค
ราคาต่างกันอยู่ที่ประมาณห้าหกหมื่นครับก็คือ
ครับ เขา ครับราคาต่างกันคือเขาต่อรองใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับผมก็คือคนขายเนี่ย เขาลดราคาลงมาแล้วที่จะจบที่ล้านแปดเจ็ด
ตั้งขายเท่าไหร่
โดยที่เขาออกค่าโอนให้ด้วยอะไรเงี้ย จากราคาที่ล้านเก้าถึงสองล้านที่ขายก่อนหน้าเนี้ย
อ่า
แล้วคนซื้อเนี่ยต้องการที่ราคา ล้านแปดตอนแรกก็เลยขึ้นมาเป็นล้านแปดห้าแต่อยากจะได้ทีวีแอร์เครื่องซักผ้าตู้เย็นให้ช่วยติด หามาให้หน่อยอะไรเงี้ยทีนี้มันก็เลยไม่จบนะครับผมโค้ช
อืม อ่าไหนลองดูสิครับว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นสองเหตุการณ์นะเอ่อเหตุการณ์แรกก็คือหนึ่งคือในช่วงจังหวะนี้ครับมีผู้ซื้อเข้ามาดูเยอะไหมเพราะปกติแล้วเนี่ยครับเอ่อเราจะดูแบบนี้ว่าถ้าผู้ซื้อคนนั้นนะครับไม่มีศักยภาพมากพอเขาก็จะไม่สามารถซื้อทรัพย์สินเราได้แต่ถ้าเขามีศักยภาพมากพอเขาก็สามารถซื้อทรัพย์สินเราได้ดังนั้นเนี่ยครับเราต้องประเมินก่อนว่าคนที่เรากำลังจะใช้ energy ในการต่อรองหรือพยายามเอ่อทำให้เขานั่นน่ะสามารถไปได้เขามีเงินเพียงพอหรือเขามีเครดิตเพียงพอหรือเปล่าตรงนี้ครับต้องให้ความสำคัญอันนี้คือปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับสิ่งที่จะต้องไปทำเพิ่มเติม นั่นก็คือเขาคือผู้ซื้อตัวจริงไหมนะครับในเรื่องของการเงิน นะครับ
ใช่ครับเพราะเพราะว่าเขาพร้อมที่จะจ่ายสดแต่ว่าเขาอยากได้ราคาที่เขาต้องการอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเคนะครับนั้นโจทย์ต่อมาก็คือนะครับการเงินผ่านไปโจทย์ต่อมาก็คือเพราะอะไรเขาถึงดูบ้านหลังนี้ นะครับเหตุผล
ก็เขา
ลองดูซิ
คือเขาเป็นผู้เช่าที่อยู่บ้านตรงข้ามเลยนะครับ
อ่า
แล้ว แล้วผมให้เขาดูบ้านหลายหลังที่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วก็ เชียร์เขามากเลยเพราะว่าบ้านหลังนี้เราก็เห็นเพราะว่ารั้วติดกันกับบ้านผมด้วยอะไรเงี้ย
อืมครับ
ของคนซื้อนะ
เยี่ยม
ผมก็เห็นเห็นการทำงานการปรับปรุงเขานี่เยอะกว่าที่อื่นแล้วก็ดีกว่าที่อื่นด้วย แล้วเขาก็รู้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมตรงเนี้ย
เยี่ยมครับ อ่าเยี่ยมมากดังนั้นเนี่ยครับเขาเป็นผู้เช่าใช่ไหมครับที่อยู่ตรงนั้น แล้วอยากได้บ้าน
ครับ ครับ
อ่า อยากได้บ้านไหนลองดูซิว่าราคาที่เขาต่อรองเนี่ยครับปรับลดลงมาเนี่ยเขาต้องการเท่าไหร่
ที่ล่าสุดที่เขาบอกมาคือล้านแปดห้าแต่
หนึ่งจุด
ขอ
แปดห้า
แต่ขอทีวีมือสองสักสองเครื่อง
อยู่ในบ้านหลังนั้นหรือเปล่าครับ
ครับผมแบบว่าคือให้หามาเติมให้เขาหน่อย และแอร์
ให้หามาเติมให้เขาหน่อย
ครับผมและแอร์หนึ่งตัว
ครับ อืม
แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็มีเอ่อเครื่องซักผ้าซึ่งอาจจะเป็นมือสองก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาลงไปมือหนึ่ง ไปซื้อมามันก็ราคาเกือบแสนแล้วอะไรเงี้ย
โอเคราคาที่ตั้งขาย หนึ่งจุดแปดเจ็ด ใช่ไหมครับ
หนึ่งจุดแปดเจ็ดครับผมที่ทางคนขาย ยอมลดราคาลงมา
ปรับลงได้ โอเคตอนนี้มันมีส่วนต่างกันอยู่ สองหมื่น จริงไหม
ครับ
โอเคปกติเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มทำงานนะครับเราเริ่มทำงานจากผู้ขายก่อนเลยผู้ขายมีความรีบในการขายไหมครับต้องได้หนึ่งแปดเจ็ดเท่านั้นหรืออีก สองหมื่น มันก็ได้
ล่าสุดที่คุยกันเนี่ยเขาบอกว่าคือถ้าไม่ได้อย่างตามราคานี้เขาก็พร้อมที่จะรออะไรเงี้ยครับ
โอเค เอ่อ แล้วเรารู้ได้ไงว่าหนึ่งแปดห้าเนี่ยครับว่าเขาเอาจริง
หนึ่งแปดห้าเขาบอกว่าคือเขาเอาจริงเพราะว่าเราก็เจอกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันแล้วเขาก็ อยากได้บ้านหลังนี้เพราะว่าแฟนเขาก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แต่ติดตรงที่
ถ้าเป็นในของ Winner เนี่ยครับถ้าเป็นของ Winner เนี่ย Winner มันจะมีเอกสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเสนอซื้อเสนอซื้อก็คือยื่นไปในหนึ่งแปดห้าเนี่ยครับในลักษณะนี้นะครับผมกำลังดูว่าถ้าหนึ่งแปดห้าเนี่ยครับถ้าเขาจะซื้อสดเนี่ยลองทำเสนอซื้อสักแสนหนึ่งไหมแล้วก็ยื่นไป
ครับ แสนหนึ่งยื่นไปคือยังไงครับผมโทษนะครับ
พอเขาซื้อสด ใช่ไหมครับซื้อสดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายเสนอซื้อให้ฟัง
ครับ ครับใช่
สมมุติว่าวันนี้ พี่ดนเนี่ยครับขายบ้านอยู่หนึ่งแปดเจ็ดนะครับผมต่อรองหนึ่งแปดห้าเราตัวตัวเลขที่ห่างกันอยู่ สองหมื่น จริงไหมครับ
ครับ
อ่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดในความคิดของผมนั่นก็คือดูนะเดี๋ยวผมจะใช้คำพูดแล้วก็ให้ดูตามความคิดที่เกิดขึ้นกับผมก็คือทำไมเงินอีก สองหมื่น แค่นี้มันจบกันไม่ได้นี่คือความคิดของผม ดังนั้นเนี่ยผมก็กำลังจะดูสิว่าเอ๊ะเงินอีก สองหมื่น เนี่ยครับที่มันจบกันไม่ได้เนี่ยและถ้าเกิดว่าผู้ซื้อเนี่ยเห็นตัวเงินที่วางอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะเกิดตัดสินใจเพิ่มไหม อ่าดังนั้นเนี่ยผมอาจจะบอกว่าพี่ดนอ่าสมมติว่าผมให้นายหน้าของผมนะครับอ่ะคุณทำเสนอซื้อก็คือเอาเสนอซื้อเนี่ยเป็นเงิน
อืม
หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าผู้ขายไม่รับเนี่ยเอากลับมาคืน อ่าถ้าผู้ขายไม่รับเอากลับมาคืนว่าฉันเนี่ยเอาจริงแต่ถ้าเกิดว่าผู้ขายรับเนี่ยให้ไอ้เงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยกลายเป็นมัดจำทันที
ครับ
เนี่ยเราเรียกว่าเสนอเงินที่เสนอไป ดังนั้นเนี่ยเงินที่เสนอไปเนี่ยครับ ผู้ขายไอ้ผู้ซื้อเนี่ยดันมีข้อที่ว่าด้วยเรื่องของขอแอร์ขอทีวีขอตู้เสื้อผ้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยการที่เขา ลด สองหมื่นเนี่ยครับแล้วก็ได้ในสิ่งเนี้ย คำถามคือเขาให้เราหาให้เรานี่คือนายหน้าหรือผู้ขาย
เอ่อเขาให้ผู้ขายหาให้
เขาให้ผู้ขายหาให้
ซึ่งใน ครับผมซึ่งล่าสุดผมก็บอกเขาไปว่า อ่าถ้าเกิดคน คนขาย ไม่ให้แต่ผมก็พอที่จะหาให้ได้ตรงที่ว่าทีวีกับตู้เย็นแต่ส่วนของเครื่องซักผ้านี่ผมไม่แน่ใจเพราะว่าต้องดูสภาพก่อนเพราะผมพอที่จะหามือสองได้ในสามตัวสามอย่างนี้ราคาไม่เกินหนึ่งหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คงจะต้องเป็นค่าในหน้าเราที่ออกไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ครับผม
เอ่ออันนั้นผมจะไม่แนะนำว่าเอาค่านายหน้าออก
อ๋อ
นะครับเหตุผลเพราะว่าเอ่อที่จริงแล้วมัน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 ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเดี๋ยวนะผมกำลังจะหาวิธีให้
ใช่ครับ
นะครับ โอเค ทีนี้ผมกำลังดูว่าระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยใครมีความรีบร้อนมากกว่ากันตัดตัวเราออกนะ
อืมพอๆกันครับเพราะว่าผู้ขายเนี่ยที่เขาขายไปเขาไปอยู่บ้านราคาสิบล้าน แล้วก็
อ่า
บ้านเขาทำดีมาก แล้วก็
คำถามคือเขาขายเพราะอะไรครับ ผู้ขาย
เขาขายเพราะว่ามันไม่ได้เป็นภาระเออคือเขาอยากจะ ลดภาระตัวนี้ลงเพื่อที่จะให้มีภาระตัวเดียวก็คือบ้านที่เขาไปซื้อใหม่ที่เป็นบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยครับผม
อืมเขามีติดจำนองติด
ครับ
อะไรไหมครับปลอดหนี้
เอ่อยังมีหนี้ธนาคารอยู่ครับผม
ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ
ล่าสุดใช่ไหมครับที่พอทราบประมาณ เอ่อเขาจะจ่ายเยอะหน่อยประมาณเกือบหมื่นครับ
เกือบหมื่นตีเป็นหมื่นได้ไหม
ครับผมอ่าก็ตีไป
หรือตีเป็นเก้าพัน
ตีไปหมื่นก็แล้วกันครับผม
ตีเป็นหมื่นถ้าเกิดเขาไม่ได้ผู้ซื้อคนนี้ผ่านไปอีกสามเดือนเขาต้องจ่ายทั้งหมดสามหมื่นนะครับ
มีนัดเจอกันช่วงเย็นนะครับสี่โมง
อะไรนี่ ครับ
ตามทันใช่ไหมครับ
ครับผมตามทันครับ
ดังนั้นส่วนที่เขาจ่ายเนี่ยครับจะมากกว่าส่วนที่เขาลด
ส่วนที่เขาจ่ายไปกับธนาคารที่ผ่อนอยู่จะมากกว่าที่เขาลดถูกต้องไหมครับ
อืมถูกครับ
เพราะว่าเขาต้องจ่ายดอก
ถูก ตามทันไหม
อืม ตามทันครับ
นะครับตรงนี้เคยบอกเขาไหมครับ
ตรงนี้ ยังไม่เคยเอ่อยังไม่ได้บอกเขาครับ
อาจจะต้องให้เขามองดูนะครับอาจจะต้องทำให้เขามองดู
ครับเพราะโฟกัสแต่เรื่องที่ต่อรองกันอยู่ที่ไอ้คนซื้อก็จะเอาอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องทำให้บอกตัวนี้กับเขาว่าการที่เขาเนี่ยไม่คว้าผู้ซื้อคนนี้นะครับ กับการที่เขาจะต้องจ่ายดอกให้กับแบงก์เนี่ยครับเมื่อเวลามันผ่านไปอีกสามเดือนเนี่ยสัญญาอยู่กับเราหนึ่งปีใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสัญญาอยู่กับเราหนึ่งปีถ้าเกิดว่าผู้ผู้ซื้อรายใหม่ยังไม่มาเนี่ยเท่ากับว่าเขาจ่ายเงินเนี่ยอย่างน้อยเลยนะ สามผ่านไปสามเดือนก็คือสามหมื่น ถ้าผ่านสองเดือนก็คือสองหมื่นซึ่งก็จะเทียบเท่ากับตรงเนี้ย ซึ่งผมคิดว่านะไอ้เรื่อง แอร์ ทีวี ตู้เสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเหตุผลเพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยต่อรองเลขราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ซึ่งมันมีราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ซึ่งไอ้ สองหมื่น ตัวเนี้ยผมจะบอกว่าพี่เอาส่วนพี่เอาส่วนที่ต่อรองไอ้เงิน สองหมื่น เนี่ยลองหาเองดีกว่าไหมเพราะมันของพวกนี้มันไม่มันใช้คำว่าถูกใจอ่ะพี่มันไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้
อืม ครับ
อืม
อืมครับผม
นะครับ ทีนี้เราต้องทำทั้งสองฝั่งเราอาจจะเริ่มจากผู้ซื้อ เริ่มจากผู้ขายก่อน เพราะเราต้องสรุปตัวเลข เราต้องสรุปตัวเลขกับผู้ขายก่อนนะครับ
ครับ
สรุปตัวเลขกับผู้ขายนะครับ แล้วก็ดูท่าทีของเขานะครับอ่าสรุปเลขจากผู้ขายโดยการให้เขาเห็นตัวเลขส่วนที่ถ้าเขาขายช้าตัวที่เขาจะต้องจ่ายแบงก์ออกไปนะครับอ่ะตัวนี้
ครับ
เสร็จปุ๊บกลับมาที่ผู้ซื้อนะครับ กลับมาที่ผู้ซื้อ ผู้ซื้อเนี่ยครับเขาให้ราคาเต็มที่เนี่ยเท่าไหร่
ล้านแปดห้า
สำหรับ เต็มที่แล้วนะอ่าสำหรับนะครับล้านแปดห้านะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าถ้าเกิดว่าเขาลดเนี่ยยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตรงนี้อยู่แล้ว เขาต้องเลือกอะครับ ระหว่างเอ่อ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ได้แอร์ได้ทีวีได้ตู้เสื้อผ้ากับ หนึ่งจุดแปดห้า ไม่ได้อะไรเลยพี่หาซื้อเอง พี่ลองดูสิครับว่าเงิน สองหมื่น ที่พี่จะได้ลดเนี่ยครับพี่หาซื้อเองได้ไหม
อืมอ๋ออ่าผมลืมบอกไปครับโค้ชว่าหนึ่งแปดเจ็ดนี่คือค่าโอนคนละครึ่งครับผม
ค่าโอนคนละครึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าออกค่าโอน โอเค สรุปเป็นค่าโอนคนละครึ่งใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับโทษทีครับผม
โอเค ถ้าโอนคนละครึ่งเนี่ยครับ แปลว่าจะต้องคำนวณค่าโอ ค่าโอนคือค่าธรรมเนียมโอนอย่างเดียวนะ ไม่ใช่สามตัวรวมกันนะครับ
ใช่ครับ
ค่าธรรมเนียมโอนอย่างเดียว แต่ค่าธรรมเนียมโอนเนี่ยครับ พี่ก็ต้องคิดออกมาว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็เอามาบวกกับไอ้หนึ่งแปดห้าตรงนี้
ครับ
ครับ
ผมเคยไปโอนในหมู่บ้านเราก็อยู่ประมาณอ่าคือถ้าคนละครึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณล้านอ่าประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันถึงหนึ่งหมื่นห้าพันครับถ้าแบ่งคนละครึ่งแล้ว
คร่าวๆใช่ไหมคร่าวๆนะครับทีนี้ผู้ซื้อเนี่ยครับทราบเงื่อนไขค่าโอนคนละครึ่งหรือเปล่า
เอ่อผมแจกแจงให้รู้เรียบร้อยแล้วครับว่าทั้งหมดมันจะเข้า
เขาเห็นหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคไหนบอกเหตุผลหน่อยสิครับว่าทำไมผู้ซื้อจะต้องได้บ้านเพราะอะไรเขาถึงต้องได้บ้านหลังนี้
ที่ได้บ้านหลังนี้เขา คือเขามีหุ้นส่วนมาจากอเมริกาแล้วก็เขาแบบคือปกตินี่เขาจ่ายค่าเช่าอยู่เดือนละหมื่นใช่ไหมครับผมเดือนละหนึ่งหมื่นทีนี้เขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยเสียแบบคือเสียดายไอ้หนึ่งหมื่นนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนเขาอยากจะลงทุนเพื่อนเขาจะลงมาประมาณล้านสองแล้วส่วนเกินเนี่ยเขาก็จะลงแล้วเขาจะให้ดอกเบี้ยของเพื่อนหกหกพันต่อเดือนอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้ได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ทำให้เขาได้บ้านด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ครับ
อย่างนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันเลยครับอ่ะไหนลองพี่ลองดูซิหนึ่งหมื่นของพี่คูณสามเข้าไปถ้าพี่ไม่ได้บ้านหลังนี้เกิดอะไรขึ้น
อืมก็จ่ายสามหมื่น
อ่ากับส่วนที่เขาต่อรองคำถามคือเนี่ยมันเริ่มเห็นหรือยังว่าใครต้องการใครมากกว่ากัน
ผมว่าพอๆกันนะหรือเปล่า
ดังนั้นเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยครับถ้าตามหลักแล้วเนี่ยผมมองว่าผู้ซื้อต้องการมากกว่า
ครับ
ผู้ซื้อต้องการมากกว่าเพราะผู้ซื้อเนี่ยครับมองเห็นช่องทางส่วนผู้ขายเนี่ยมองเห็นแค่ว่าเออฉันต้องขาย
อืม
อืม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยครับให้เขาลองดูตรงนี้นะครับว่าส่วนที่เขาต้องจ่ายออกเนี่ยอ่าส่วนที่เขาต้องจ่ายออก เคยใช้คำถามนี้ไหมครับถ้าเขาไม่ได้บ้านหลังเนี้ย พี่โอเคไหม
ครับ
ถามผู้ซื้ออะครับเคยถามเขาไหมถ้าเขาไม่ได้บ้านหลังเนี้ย
แล้วก็ ที่ล่าสุดที่ผม อ่า แบบคือ วัน นี้ผมคุยกับเขา เขาบอกว่า อืม หุ้นส่วนพี่ไม่ เขาคิดว่ามันแพงไป อะไร โอเวอร์อะไรขนาดนี้ เนี่ยเขาไปดูบ้าน สามล้าน อ้าว ทำไมดูบ้าน สามล้าน <chuckles> เป็นบ้านเดี่ยวอีกซึ่งแพงกว่านี้อีก
มันมันคนละสเกลเออใช่มันคนละสเกลกัน
อะไร ครับ ใช่ ผมก็เลยว่า อ้าว อันนี้คุณว่าถูก แล้วอันนั้นแพงกว่า คุณทำไมต้องไปดู นี่คือความคิดผมในใจนะ ผมก็เลยแบบ
อ่ะใช่ใช่ครับ มันบ้านคนละสเกลเลยพี่คนละมันไปเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้
ใช่
อ่าดังนั้นอาจจะต้องถามคำถามเขาอะครับเพราะตอนนี้มันเริ่มไม่ชัดเจน
ก็เลยแบบว่า
ในสิ่งหนึ่งก็คือว่า
อืม
อืม เพราะถ้าถ้าถ้าเกิดผู้ซื้อเนี่ยผมจะถามผู้ซื้อนะครับว่าเอ้ยพี่ถ้าพี่ไม่ได้บ้านหลังเนี้ยพี่โอเคไหมกับกับเงินที่พี่ต่อรองกันไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมต้องถามก่อน เพราะว่าถ้าพี่โอเคเนี่ยให้พี่ก็ก็เตรียมใจไว้ชุดหนึ่งอะอะผมก็จะต่อรองให้เต็มที่ผมก็อยากขายในฐานะตัวกลางใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ได้สามารถบอกที่จะขายได้ผมก็ต้องอิงจากผู้ ผู้ขายเนี่ยว่าได้หรือไม่ได้แต่ประเด็นก็คือพี่จะรู้สึกเสียดายไหมที่พี่ไม่ได้บ้านหลังนี้ เท่านั้นเอง ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยก็ไม่ได้เสียดายก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับงั้นดังนั้นเนี่ยเรากลับไปที่ จุดสตาร์ทที่เรื่องของการทำการตลาดจำได้ไหมก็เหมือนตอนต้นที่ผมบอกว่าเอ้ย
ครับ
จะแบ่งเป็นสองเรื่องนั่นก็คือลูกค้าคนนี้โอเคเพียงพอที่เราจะพยายามดันไปจนถึงสุดไหม เพราะผลสุดท้ายดันไปจนถึงสุดเนี่ยครับถ้าเขามีเงินไม่พอหรือจ่ายไม่ไหวอ่ะ เขาก็ซื้อไม่ได้ ยังเหมือนเห็นตัวเลขตรงอย่างเห็นได้ข้อมูลมาเนี้ยคือเขาก็ไม่ได้ซื้อด้วยตัวเขาเองใช่ไหมครับ
อืม ครับ มีหุ้นส่วนซื้อในนาม
เหมือนเขามีหุ้นส่วนนั่นแหละก็แปลว่าเงินเงินเขาก็ไม่ได้มีเต็มร้อยที่จะซื้อทรัพย์สินชิ้นนี้
สอง อืม
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถ้าเขาซื้อเนี่ยเขาเซฟเงินไปเท่าไหร่จากสิ่งที่เขาอยู่เดิมอ่ะ อ่ะตรงเนี้ยที่อาจจะต้องคิดเป็นตัวเลขให้ออกมา
อืม
สมมุติว่าพี่ซื้อวันนี้ไปอีกหนึ่งปีข้างหน้าหนึ่งปีข้างหน้าพี่เหลือเงินเป็นเท่าไหร่ แล้วไอ้เงินที่พี่เหลือเนี่ยอ่ะไหนลองดูสิครับเขาประหยัดไปเท่าไหร่ครับ
เดือนละ หนึ่งหมื่น
เดือนละหนึ่งหมื่นเลยเหรอเขาประหยัดไปเดือนละหนึ่งหมื่นเลยครับ
อา เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โทษนะครับ
เมื่อกี้พี่บอกว่าจากหมื่นหนึ่งก็จ่ายหกพันใช่ไหมอาจจะต้องเหลือประมาณสี่พัน
ใช่ คือเขาจ่ายดอกให้กับหุ้นส่วนเขาแทน อะไรเงี้ย
อ่ะ งั้นก็กลายเป็นเขาจะเหลือสี่พันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าสี่พันคูณสิบสองครับ
จาก หนึ่งหมื่น ก็มาจ่าย สี่พัน
อ่าก็เอาสี่คูณสิบสองเข้าไปเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบแปด
เอ่อ ครับ
อ่าสิบสอง สี่สิบแปดเนี่ยคือหนึ่งปีที่เขาจะ save เงินได้แต่พี่จะไม่ได้เลยถ้าพี่มัวแต่มาติดกับอีก สองหมื่น เนี่ย
อืม ตัวนี้คือผมควรที่จะเป็นพิมพ์ให้เขาหรือว่าคุยเป็นเสียงหรือว่า
ผมจะพิมพ์เป็นผมจะพิมพ์เป็นตัวเลขแล้วผมก็จะโทรหาเขา
อืม
เพราะการที่เขาฟังเราเขาอาจจะคิดตัวเลขตามไม่ทันแต่การที่เขาเห็นตัวเลขแล้วเราอธิบายที่มาที่ไปของตัวเลข นั่นคือข้อมูลที่เราจะต้องให้เพื่อช่วยการตัดสินใจครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันก็คือการกดดันนั่นแหละให้เห็นด้วยตัวเลข
เพราะว่าผมดูดูแล้วนะทางฝั่งคนซื้อเนี่ยเคยมีลูกค้ามาดูสองคนคนแรกนี่ก็จองเหมือนกันแต่ว่ากู้ไม่ผ่านคนที่สองก็คือ
กู้ไม่ผ่าน
คนที่สองบอกว่าจ่ายเงินสดแต่เงินไม่พอเขาแบบคือเจ้าของบ้านก็บอกว่า
<chuckles>
เงินไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยว มาคุยกันได้เดี๋ยวผ่อนทีหลังก็ได้ส่วนที่ส่วนที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาก็แฟร์ๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนกับว่า
อืม
คือในความรู้สึกผมเขาคงคิดว่าเฮ้ยทำบ้านขนาดเนี้ย แล้วยังมากดราคาแล้วยังให้หานู่นหานี่ให้อีกโอ้เยอะไปหรือเปล่า
<chuckles> ใช่เป็นตอนตอนผมทำห้องผมก็บอกว่าเอ่อตามราคาพี่แค่นั้นเลยไม่ให้อะไรเพิ่ม อ่าไม่ให้อะไรเพิ่มตามราคาครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอมันตามราคาเนี่ยครับมันก็จะย้อนกลับไปที่ข้อหนึ่งจำได้ไหมครับที่ผมถามว่าผู้ซื้อคนนี้เอ่อเป็นผู้ซื้อตัวจริงหรือเปล่าเรื่องของการเงินดังนั้นตัดตรงนี้ไปนะครับสำหรับผมแล้วคิดว่ามันยังยังไม่ใช่ เพราะว่าเขาต้องการต้องรอหุ้นส่วนด้วย เพราะเงินมันไม่ได้มาจากเขาคนเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ที่อาจจะต้องทำเพิ่มนะครับระหว่างรอผู้ซื้อคนนี้ตัดสินใจไปนะครับเพราะเราทำเต็มที่เราไปจนสุดทางแล้วเราทำตัวเลขทุกอย่างให้เขาเห็นและรอการตัดสินใจ
อืม
เราก็จะย้อนกลับมาที่การตลาด การตลาดตอนนี้แปลว่าตอนนี้มันเริ่มมีลูกค้าเข้ามาต่อรองแล้วเราอาจจะต้องทำการตลาดเพิ่มเพื่อเอาคนเข้ามา แต่ทีเนี้ย การตลาดที่เราลงไปเนี่ยครับ มาจากสื่อไหน เป็นหลัก ลูกค้าที่เราได้มาเนี่ย
เอ่อ คือต้องบอกตามตามตรงเลยว่าหมู่คือหมู่บ้านที่ผมขายอยู่เนี่ยมันคือผมจะขายประมาณหกเจ็ดหลังแล้วผมจะไม่ได้ลงลงแบบทุกหลังส่วนมากจะมาจากหลังอื่นแล้วก็ไม่ชอบหลังนั้นผมก็พามาหลังนี้
ครับ อ๋อพาเดินใช่ไหมครับพาเดินมา
ครับผมพาแบบทัวร์เลยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า นะครับ
แล้วก็ส่วนมากที่ได้ลูกค้าจะเป็นออฟไลน์ครับ
ดังนั้นเนี่ย อ่าดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองไปปรับ keyword หรือลงออฟไลน์ เพิ่มนะครับหรือเอ่อเพิ่มการตลาดออฟไลน์เพิ่มเพื่อกระตุ้นลูกค้าเนี่ยครับให้มาดูเพิ่มเปิดบ้านหลังนี้กี่รอบแล้วครับ
หลังนี้ร่วมสี่รอบแล้วครับผมสี่รอบ
สี่รอบใช่ไหมครับ
แล้วก็วันก่อนก็มีลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นอ่านักลงทุน โทรไปหาเจาะเจ้าของบ้านเขาก็โทรมาบอกผมนะแล้วเขากดราคาเขาบอกว่าเขารับไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมดังนั้นเนี่ยครับถ้ามันมาจากออฟไลน์นะครับลองลองเปลี่ยนที่ที่ทำการตลาดออฟไลน์ดูนะครับ นะครับที่เดิมทำไว้นะครับแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มจุดที่ลงออฟไลน์ดูนะครับจุดออฟไลน์
อืม
นะครับเพิ่มตรงนี้
ครับผม
เพราะอย่างเงี้ยเพราะเวลาถ้าเราเจอผู้ซื้อเข้ามาแล้วมาต่อรองเนี่ยครับเราก็ต้องดูก่อนว่าโอเคผู้ซื้อคนนี้ตัวจริงไหมตัวจริงในเรื่องของการเงินว่าเขาเนี่ยเงินเนี่ยมาจากกระเป๋าเขาคนเดียวเลยไหม ถ้าเงินมาจากกระเป๋าเขาเนี่ยก็โอเคไปตามนั้นเลยนะครับ ในนี้เราก็ค่อยมาไล่อ่ามาไล่ดูทีละอันว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรเขาถึงตัดสินใจมาดูบ้านหลังนี้แล้วผู้ขายเนี่ยเหตุผลอะไรตัดสินใจขายดูว่าใครมีความต้องการมากกว่ากันเพราะเราก็จะได้จี้ถึงเรื่องนั้นน่ะเรื่องที่เขามีความต้องการว่าจะขายหรือเรื่องที่มีความต้องการว่าจะซื้อนะครับในการจี้ในเรื่องที่มันที่มัน
ครับผม
ที่มันตรงอะครับมันจะทำให้กระตุ้นการตัดสินใจได้ง่ายกว่า
ครับ
อย่างผู้ขายที่เห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่ว่าด้วยมันก็เป็นภาระแหละ นะครับแล้วอีกอย่างตัวเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วบ้านมันก็มีค่าเสื่อมของในนั้นมันก็เสื่อมลงใช่ไหมครับเหมือนอย่างผมไปดูบ้านหลังนึงมา
ครับ
ตรงทองหล่อ โห ใช้คำว่าภูมิใจในบ้านของตัวเองมากนะครับบ้านอยู่ในทองหล่อเฟอร์นิเจอร์ให้พี่ให้หมดเลยแล้วก็ตีมูลค่าเฟอร์นิเจอร์เป็นเงินแบบเยอะมากอะครับแต่พี่เข้าใจไหมครับบ้านหลังนั้นนะมันถูกสร้างมาประมาณ เขาซื้อมาเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแล้วเขาขายครับ พี่ลองดูสิครับโทรศัพท์เนี่ย ในระยะเวลาสิบปีเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเปลี่ยนไปกี่รุ่นแล้ว <laughs> เข้าใจไหมครับแล้วเฟอร์นิเจอร์หรือทีวีครับมันเปลี่ยนไปจนกี่รุ่นแล้วดังนั้นเราจะเข้าใจว่าทีวีเหลี่ยมๆอ่ะกับไอทีวีใหญ่ๆจอหนาๆเนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยขายกันเครื่องละไม่กี่หมื่นเอง
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยแต่เวลาผู้ขายเขายังติดในมูลค่าที่เขาซื้อมาอยู่เลย
ครับ
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับเขา ว่า
อืม
ของพวกนี้มันไม่ได้มีมูลค่ามันคือ มันไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับมันคือสินมันคือเอ่อเขาเรียกว่าของไม่สร้างมูลค่าครับแต่คนส่วนใหญ่ชอบตีมูลค่าให้กับมันเทียบเท่ากับวันแรกที่ซื้อมาและเอามาอยู่ในการตั้งราคาขาย
อืม ครับ
นะครับ
หรือ
สู้
หรือ
สู้ไม่เอาของใช้ในนั้นเลยแล้วลดราคาเนี่ยยังจะดีกว่า
หรือว่าคนขายเขาจะเปรียบเทียบกับบ้านสองหลังที่ผมเพิ่งขายไปหรือเปล่าไม่รู้ครับผมโค้ชก็คือว่า ไซส์เดียวกัน
ต้องดูที่ถามเขาเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าแบบคือสองหลังที่ผมขายไปเนี่ยคือเป็นเหมือนกับราคา C ทั้งนั้นเลยที่ขายไปก็คือ หนึ่งก็คือหนึ่งหลังนี่คือสองล้านหนึ่งที่ขายไปแล้วก็อีกหนึ่งหลังคือสองล้านสองห้าคือที่เพิ่งขายไป
อืมครับ ครับ
ก็เลยเขาคิดว่าเฮ้ยทำไมขายได้ขนาดนั้นทำไมแบบบ้านฉันน่าจะได้ขนาดนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเขาคิดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าลูกค้าที่มาหาเขาส่วนมากก็จะกดกดกดกันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
นะครับ อ่านะครับ
ครับ
โอเค กลับไปดูที่สองเรื่องเนี่ยครับ กลับไปดูที่การต่อรองระหว่างผู้ผู้ขายนะครับ กับการต่อรองผู้ซื้อนะครับ ทำตัวเลขให้เขาเห็น
ครับ
นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาไม่ซื้อสิ่งที่เขาจะต้องจ่ายออก อ่านะครับ อาจจะถ้าเป็นในแนวนี้อาจจะต้องเริ่มจากผู้ซื้อก่อนเพื่อดูแนวโน้ม เพราะผมกังวลว่าผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้มาจาก
ผู้ซื้อ
คนคนเดียว
ครับผู้ซื้อคือต้องให้เขาเห็นว่าค่าค่าที่เขาจ่ายไปแต่ละเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมครับที่เป็นค่าเช่าถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ แล้วส่วนที่เขาจะ save ได้หลังจากที่เขาได้หลังเนี้ย
อืม
ส่วนที่เขาจะประหยัดไปได้อีกเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ เรามักจะเคยเจอเรื่องนี้ใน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 ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เคยเจอไหมร้านแบบนี้ในซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อชิ้นที่หนึ่ง เก้าสิบเก้าบาท ซื้อชิ้นที่สองหนึ่งบาททำไมคนถึงซื้อชิ้นที่สอง
บาทเดียว
ใช่ใช่เคยเคยเห็นไหมครับ
<chuckles> ถูกมาก
ดังนั้นเนี่ยหรือว่าซื้อเยอะถูกลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะมองว่าส่วนที่เขา
อืม
save ได้เห็นนะความรู้สึกเราเราก็จะคิดว่าเอ้ยส่วนที่ฉันประหยัดไปได้ส่วนที่ฉัน save ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นกับความคิดของของคนที่ซื้อนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยสิ่งที่ฉันจะ save ไปได้ อ่า ประหยัดไปได้อีก สี่พัน นะครับแต่ก็ติดกันอยู่แค่ไอ้เงินอีก สองหมื่น นะครับ ตรงนี้แหละ เพราะถ้าเกิดว่าเขามองถ้าเขาโยนตัวเลข
ครับผม
ถ้าเขามองอย่างนี้เลยนะ เอ่อพี่ลองโยนคำว่าตัวเลขลดไปอีก สองหมื่น เนี่ยโยนทิ้งไปพี่ลองดูสิครับว่าพี่จะเหลือเงินในอีกแต่ละปีเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
เห็นไหมมันคือความกังวลที่เขามองแต่อีกความกังสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นณ ตอบจากเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้มองตรงนั้น
ครับ
นะครับ โอเคตามทันไหมครับ
ทันครับผม
โอเคอันนี้คืออันแรกนะครับที่ไปทำให้มัน work ยิ่งขึ้นนะครับเราใช้คำว่าให้มันไป work ยิ่งขึ้นอีก อันที่สองคือเรื่องของการตลาดตรงนี้ผมคิดว่า field เนี่ยมันมาดีแล้วนะครับ field มันได้แล้วนะครับดังนั้นลุยเรื่องของการตลาดไปต่อนะครับลงลงการตลาด
ครับผม
เพิ่มตามจุดที่ที่มัน มีกลุ่มคนซื้อมีเงิน
ครับผม
นะครับอ่าตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ